คนวันจันทร์นะครับไพ่ The Sun เอ้ยไพ่ดีเลยว่ะเดือนนี้แสดงว่ามีเรื่องราวดีๆเข้ามานะครับหรืออาจจะมีโอกาสที่มีชื่อเสียงนะครับเพราะตัวคุณเองก็มีไพ่ The Star ด้วยนะครับคนที่ทำโซเชียลมีเดียคนที่ทำกับ Facebook ออนไลน์หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโซเชียลมีเดียเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกับการดูดวงกับผม ดร.ทาโรท์นะครับ คลิปนี้เป็นของคนที่เกิดวันจันทร์นั่นเองนะคนวันจันทร์ ดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของเดือนกุมภาพันธ์นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะจริงๆเนี่ยคนวันจันทร์นะครับโดยภาพรวมดวงชะตาเนี่ยจะบอกว่าพื้นฐานดวงคุณด้วยนิสัยใจคอเนี่ยมันจะเป็นดวงที่ มีเกณฑ์ตกเป็นรองนะครับเป็นเบอร์สองซะมากกว่านะหรือจะทำอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นหมายเลขสองอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะไม่ค่อยได้ขึ้นเบอร์หนึ่งเท่าไหร่นะครับคนวันจันทร์นะแต่ไงแง่ดีก็คือคุณจะมีเสน่ห์นะครับเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ เป็นคนที่มีความลึกลับน่าค้นหา แต่อีกแง่นึงคือบางทีคนวันจันทร์ชอบคิดไปเองนะครับชอบคิดนู่นคิดนี่เพ้อเจ้อไปเรื่อยนะ อ่ะมาดูกันดีกว่านะคนวันจันทร์นะครับไพ่เจ้าเจ้าชะตา เปิดมาแล้วนะครับคือสามเหรียญนะ นี่ครับสามเหรียญ เห็นไหมว่าคนสามคนกำลังคุยกันนะครับกับงานอยู่ตรงหน้านะหมายถึงว่า ในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของการถกเถียงกันเรื่องของ agreement เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับหมายถึงว่าเรื่องของการ เรื่องของการดีลกันเรื่องของการอาจจะมีการแสดงความคิดเห็นถกประเด็นกันนะครับเพื่อให้ผลงานมันดีขึ้นนะ นั่นหมายความว่าคนวันจันทร์นะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะโดดเด่นกับด้านงาน ที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนมากกว่าหนึ่งคนนะ ประมาณแบบว่ามี partner สองสามคนเนี่ยจะดีนะครับแต่อาจจะมีความเรียกว่า ความเห็นที่อาจจะแตกต่างกันบ้างอะไรเงี้ยแต่พอเอามารวมกันแล้วเนี่ยถือว่าดีนะครับในอีกแง่นึงคือโดดเด่นในด้านของงาน เสริมนะครับงานเสริมจะเด่นนะครับถ้ายังไม่มีงานเสริมอะไรทำเนี่ยก็ควรจะต้องต้องหางานเสริมทำดูนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยโดดเด่นมากงานสำรองในเดือนนี้นะครับยิ่งในช่วงยุคโควิดอ่ะ เนื่องจากว่ามันมันบางคนอาจจะฝืดนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับงานหลักก็คิดว่า คนวันจันทร์นะครับอย่างที่บอกว่าดวงคุณเป็นลักษณะดวงเบอร์สองนะครับการจับงานมากกว่าหนึ่งอย่างเนี่ยถือว่า เฮ้ยมันเข้าอ่ะเข้ากับดวงคุณเลยนะ เนี่ยครับจากไพ่สามเหรียญนะครับถือว่าในอีกแง่นึงคือบางทีเนี่ยคนวันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นคนที่ชอบมีความคิดเห็นทัศนคติในการที่จะโต้แย้งนะครับในเรื่องของการที่จะแสดงความคิดเห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นแง่ที่ เรียกว่าดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะครับเราจะมีความคิดเห็นที่อาจจะเป็นเชิงแตกต่างหรืออยากจะชอบแสดงความคิดเห็นก็ได้เช่นกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยคนวันจันทร์ก็อาจจะไปชอบไปคอมเมนต์ตาม Facebook หรือไปตามเกี่ยวกับกระทู้คอมเมนต์ตามเพจตามกลุ่มต่างๆนะครับในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้สถานการณ์โดยรวมล่ะครับสถานการณ์โดยรวมมีไพ่ Temperance กับแปดกระทานะครับไพ่สองใบนี้จะบอกว่าคนวันจันทร์เนี่ยในภาพรวมดวงชะตาจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงของดวงนะ ไพ่ Temperance กับแปดกระทาเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็ไม่ทันตั้งตัวฉะนั้นไพ่ Temperance คือเรื่องของการจัดการสมดุลต่างๆนะเหมือนกับว่าโอเคแหละในเดือนกุมภาพันธ์มันจะมีการเปลี่ยนอาจจะโยกย้ายงานเปลี่ยนงานหรืออาจจะมีการทำอะไรงานที่บอกว่า เฮ้ยมันแบบมันต้องทำมากกว่าเดิมอะไรอย่างนั้นนะครับหรือเรื่องของเกณฑ์การเดินทางก็ได้นะครับ Temperance ขึ้นมาคือการจัดการปัญหาต่างๆหรืออะไรหลายๆอย่างในชีวิตให้มันแบบดีขึ้นนะอาจจะมีเกณฑ์เดินทางก็ได้นะครับหรือการย้ายบ้านย้ายที่อยู่จากสถานที่ทำงานใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็คือการจัดสมดุลนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่อาจจะมาเร็วไปเร็วหรือมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วเราไม่ทันตั้งตัวนะ แต่ถ้าไม่ใช่ตามนั้นก็อาจจะเป็นการจัดบ้านจัดที่อยู่ก็ได้เช่นกันนะครับจัดจัดห้องนอนใหม่จัดที่ทำงานใหม่นะครับหรือในอีกมุมนึงคือการ เจรจากันนะครับเรื่องของการงานก็ได้นะมีการ พูดคุยมีการต่อรองกันนะครับ การทำให้ทุกอย่างมัน มันเรียกว่ามันมันสมานฉันท์นะครับสำหรับหลายๆคนที่อาจจะมีเรื่องของการถกเถียงกันอยู่นะครับหรือเรื่องของการทะเลาะหรือเรื่องเรื่องอะไรที่มันเป็นทัศนคติความคิดเห็นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับจากไพ่สามเหรียญเนี่ยนะมันก็มี Temperance เข้ามาเรียกว่าเออมันอาจจะทำให้ หลายๆอย่างอ่ะมันลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าคอนเซ็ปต์ไพ่อย่างเงี้ยผมยังคิดว่าเด่นๆก็ด้านเรื่องของการเดินทางนะครับ จะสังเกตว่าแปดกระทาเนี่ยเป็นเรื่องของการส่งออกก็ได้เช่นกันนะแสดงว่าในเดือนนี้นะครับเรื่องของการส่งออกนะขายของที่ต้องใช้ทางไกลนะครับคนวันจันทร์ถือว่าเฮ้ยมันมาได้นะครับดวงไปได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการงานนะครับจริงๆผมเปิดไพ่มาก่อนหน้าแล้วแหละนะแอบดูไพ่ก่อนแล้ว การงานนะ มีไพ่อย่างนี้นะครับเป็นไพ่ใหญ่เลยอ่ะเป็นไพ่ ราชินีพระจันทร์นะครับหรือ The High Priestess นะครับแล้วก็ The World เข้ามานะ การงานจะเป็นอย่างนี้นะผมมองว่า The High Priestess เข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องของงานงานที่บอกว่า งานสำรองก็ได้บางทีเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีเซนส์น่ะมีความรู้สึกบอกว่าเฮ้ยฉันทำมันเนี่ยฉัน work มากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าดีนะแล้วมี The World เข้ามาปิดท้ายคือมันทำแล้วมันจบอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เป็นโปรเจกต์ระยะยาวก็ได้นะครับงานเสริมสำหรับคนวันจันทร์เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะงาน job เล็กๆที่แบบเออให้มันขายหมดไปเช่นรับของเข้ามาแล้วมาขายอย่างเงี้ยมันไปได้แล้วมันก็ขายได้นะครับทำได้นะ High Priestess เข้ามาเนี่ยบางครั้งเขาบอกว่า เหมือนกับว่ายังไงดีเหมือนกับว่าสถานการณ์โดยรวมแล้วกันเรื่องของการงานมันอาจจะเรียกว่าไม่ได้ว่าดีอะไรมากนะครับเป็นลักษณะที่ยัง ยังยังมองไม่ค่อยออกอะว่าเฮ้ยเราจะยังไงเงินมันจะดีมันจะมีทิศทางที่ดีเหรอสำหรับคนที่สถานการณ์การงานยังท่อนแท่นอยู่อะในเดือนนี้กระท่อนกระแท่นมันก็จะแบบเออเฮ้ยมันก็ยังรู้มีความลังเลความคลุมเครือใจอยู่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะครับถ้ามีความลังเลหรือการตัดสินใจหรืออะไรที่แบบว่ามันไม่ชอบมาพากลในเดือนนี้นะครับ The World บอกว่าเอาละมันจะจบนะมันจะจบโปรเจกต์อะไรต่างๆหรือความที่บอกว่าสับสนต่างๆมันมีโอกาสจบลงได้หรือมีการเคลียร์กันได้อย่างลงตัวนะครับ ในอีกมุมนึงนะเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรที่เป็นความลับนะครับความลับลับลมคมในสำหรับคนวันจันทร์อยู่อาจจะเป็นเรื่องของการงานที่อาจจะมีคนให้ความช่วยเหลือลับๆนะครับหรือคุณไปช่วยเหลือเขาลับๆหรือทำแบบลับๆและมีแบบเรียกว่าคน supporter อยู่ข้างหลังก็ได้เช่นกันนะครับในเดือนนี้ถ้าในแง่ที่ดีก็คือมันมีการจบอะไรบางอย่างเพราะมีไพ่ The World ขึ้นมานะครับแต่ว่าการจบในที่นี้เนี่ยมันจบด้วยดีนะครับมันไม่จบแบบเออเสียหายอะไรนะเป็นการจบแบบเคลียร์กันทั้งสองฝ่าย อันนี้พูดถึงว่าในกรณีว่าเออ มันมีการจบเกิดขึ้นนะครับจบในแง่อาจจะคนให้การช่วยเหลือหรือความลับอะไรบางอย่างหรือการที่มันมีอะไรคลุมเครือเรื่องของการงานนะครับหรืออาจจะมีอะไรแอบแฝงนะครับไม่ว่าเราหรือใครสักคนที่จะเข้ามานะครับมันมีมันก็มีโอกาสที่จะจบนะจบแบบลงเอยทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ในอีกเรื่องนึงก็อาจจะเป็นเรื่องของงานสำรองก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่า ไพ่ The Moon เป็นไพ่เลขสองนะครับการจับงานสองอย่างก็ถือว่าเด่นเหมือนกันนะครับแล้วยิ่งมี The World มันเหมือนกับว่า เฮ้ยมันไปได้สวยนะครับมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับแดนไกลต่างชาติเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบ แบบคือมันไม่ใช่แบบว่าดีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันจะแบบมาแบบ ยังไงดี คือมันจะค่อยเป็นค่อยไปอะนะเรื่องของการงานนะครับถ้าทำงานประจำอยู่ในเดือนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์ต่างๆก็อาจจะยังไม่ได้ว่าชัดเจนว่ามันจะดีนะมันอาจจะยังแบบเรียกว่าคือบางทีคุณก็รู้อะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับแล้วบางทีคุณจะเกิดความสับสนในใจเรื่องของการงานนะถ้าทำงานประจำอยู่ทำธุรกิจอยู่ในเดือนนี้นะครับมันมีสถานการณ์บางอย่างที่คุณไม่ไม่ไม่รู้สึกรู้สึกไม่มั่นใจนะครับไม่ว่าจะยอดขายไม่ว่าจะจะเรียกว่า ไม่ว่าจะสถานการณ์การงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีอะไรบางอย่างที่คุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นแหละครับมันไม่มีอะไรที่เกินความสามารถของคุณเพราะคุณเหมือนกับว่าคุณก็เป็นคนที่ฉลาดพอที่จะรู้ว่าจะทำอะไรยังไงนะครับเพียงแต่ว่าต้องจัดการจิตใจตัวเองบางครั้งมันคิดไปเองบางครั้งมันอาจจะ มีความแบบ หวั่นไหวในใจอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนั้นนะ คราวนี้ได้ของการเงินนะครับไพ่การเงินเนี่ย มีก็คือสรุปเลยละกันการงานขอพูดอีกเรื่องหนึ่งคือการงานสรุปโดดเด่นมากสำหรับงานที่ทำมากกว่าหนึ่งอย่าง นะ ส่วนถ้าเป็นงานประจำก็เรียกว่ามันอาจจะยังมีสถานการณ์ที่ลูกผีลูกคนอยู่กับก็กึ่งกึ่งถ้าแบบจะหวังว่าดีละกันประมาณนั้นนะครับ โอเคต่อไป การเงินนะครับการเงินมีเอ่อ The Star กับไพ่ราชินีถือถ้วยนะครับผมบอกว่าในเดือนนี้การเงินเรียกว่า ไม่ได้ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับเรียกว่าพออยู่ตามอัตภาพนะครับสบายๆอ่ะถามว่า เดือดร้อนไหมก็ไม่เดือดร้อนหรอกก็คืออยู่ได้ในแบบของคุณที่คุณเคยเป็นนะบางคนก็เรียกว่า ชีวิตค่อนข้างมัธยัสถ์นะครับเรียกว่าแบบคือใช้ตามสภาพหรือเรียกว่าอยู่ด้วยแบบว่าความพอเพียงมากๆอะไรอย่างนั้นนะครับหรือในช่วงนี้อาจจะเรียกว่าไปอยู่ต่างจังหวัดพักรีสอร์ทหรือมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับน้ำก็ได้นั่นหมายความว่า ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำนะครับก็ทำเงินได้นะครับ คราวนี้ งานเสริม ของคนวันจันทร์น่ะที่เด่นน่ะมันจะเกี่ยวข้องกับพวกหมอดูพวกเครื่องรางของขลังพวกงานกลางคืนงานเสริมสวยเกี่ยวกับขายของงามๆขายของผู้หญิงอะไรเงี้ยเด่นนะครับและยิ่งมีไพ่เดอะสตาร์กับไพ่ ราชินีถือถ้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับน้ำทำเงินได้นะ คราวนี้ เดอะสตาร์ขึ้นมาหลายๆคนที่เรียกว่ามีปัญหาการเงินที่ผ่านมานะครับมันจะดีขึ้นนะครับดีขึ้นในที่นี้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยหวังสูงนะเรียกว่ามันดีขึ้นในรูปแบบว่าเออมันอาจจะทุเลาลงละกันบางคนเป็นหนี้อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเดือนกุมภาพันธ์หนี้มันจะมาลายหายไปหรือหนี้หมดใช้หมดแต่ว่า มันจะเบาลงนะครับเบาลงในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของการจัดการตัวเองก็ได้นะครับหรือเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของการ save ตัวเองหรือเรื่องราวที่บอกว่าเออในเดือนนี้มันไม่ได้มีรายจ่ายเข้ามาเยอะอะไรประมาณนั้นก็คือคุณอยู่ตามอัตภาพนะบางคนก็ไม่ได้ไขว่คว้าไม่ได้ดิ้นรนอะไรนะครับถ้าคุณยังตกงานอยู่นะครับเรียกว่าในเดือนนี้ก็จะมีคนที่บ้านนะครับให้การช่วยเหลือนะ ในอีกแง่หนึ่งนะจะบอกว่ามันมีไพ่ราชินีถือถ้วยอ่ะแสดงว่าในเรื่องของการเงินนะครับจะมีผู้หญิงนะที่ให้การช่วยเหลืออยู่นะครับอาจจะเป็นแม่เป็นคนในครอบครัวก็ได้แต่ว่า ในอีกมุมนึงก็คือการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงนะครับให้การช่วยเหลือนะอย่างที่บอกครับคนวันจันทร์นะผู้หญิงนะครับ ไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผู้หญิงที่แบบเป็นเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังก็ได้หรือแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับจะให้การช่วยเหลือคุณนะครับ ก็ถือว่าโดดเด่นอยู่นะในเรื่องของอ่าในในเรื่องของ เกี่ยวกับการบูชาเครื่องรางของขลังการสวดมนต์การอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบสิ่งลี้ลับอะถือว่าได้นะครับคนวันจันทร์นะ อ่าถามว่าจะถูกหวยไหมในเดือนนี้มีโชคลาภเข้ามาไหมต้องบอกว่าในเดือนนี้ผมมองว่ามันมีโอกาสนะครับเป็นไพ่เดอะสตาร์เนี่ยมันมีหวังอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเลขน่าจะมาจากอาอาจจะมาจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงเขาจะให้เลขเรานะครับเส้นนำโชคของคนที่เกิดวันจันทร์คือเลขหนึ่งเลขเจ็ดนะครับแล้วก็เลขสามนะครับเป็นเลขนำโชคนะ เลขสองก็ได้เหมือนกันนะครับหนึ่งกับเก้านะครับเป็นนำโชคนะครับ นะหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เลขเก้านะครับหนึ่งเก้าสองหนึ่งเลขสามเป็นเลขนำโชคของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ สีที่จะนำโชคกับคุณนะคือสีน้ำเงินนะครับเสื้อผ้าสีเทาๆเงินเงินหน่อยก็จะเป็นสีนำโชคกับคุณด้วยเช่นกันนะ เอาเป็นว่าการเงินถือว่า เรียกว่า ถ้าลำบากก็พออยู่ได้แล้วกันแต่ถ้ารวยอยู่แล้วหรือมีมีเงินอยู่แล้วมันก็เรียกว่ามันก็อยู่สบายๆอ่ะเรียกว่าเอาเป็นว่าสถานการณ์การเงินจะเป็นแบบไหนนะครับคนวันคนวันจันทร์จะสบายๆแล้วกันนะไม่ค่อยทุกข์ร้อนเท่าไหร่ นะ แต่ถ้าเอออีกเรื่องนึงถ้าทำแบบเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่เป็นสื่อมีเดียนะครับมันมีโอกาสที่คุณน่ะจะเป็นที่สนใจและทำเงินได้คือมันไม่ดังตุ้มตามแต่ว่ามันจะเรียกว่าได้รับได้รับความสนใจมากขึ้นหรืออาจจะเป็น ดาวประดับในวงการนั้นๆนะครับมันมีโอกาสนะคือเดือนเนี่ยมีโอกาสดังนะครับคนวันอังคารเอ้ยโทษครับคนวันจันทร์คุณมีโอกาสดังนะมีชื่อเสียงนะครับหรือเรียกว่ามีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับจากการทำโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะทำ Instagram TikTok YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะ Facebook นะครับที่จะแบบขายของทำออนไลน์ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะ มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับต้องลองดูนะแบบไหนนะต่อไปเรื่องของความรักดีกว่านะครับจริงๆเนี่ย คนวันจันทร์นะความรักของคุณน่ะจากพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยมันเรียกว่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเหมือนกับเป็นเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้คนวันจันทร์นะครับมันจะมีปัญหาเรื่องความรักตลอดนะ ถ้าที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าเออเข้ามาแล้วแบบ เหมือนกับยังไงดีเหมือนกับเข้ามาแล้วมันแบบเหมือนต้องหลบคบแบบแปลกๆหลบซ่อนๆไม่ก็แบบไม่ใช่ตัวจริงสักทีอะไรอย่างนั้นนะครับ คือต่อให้เขาไม่มีชู้อะแต่เหมือนกับว่าเออผู้ชายติดเพื่อนติดแม่ติดครอบครัวมากกว่าเราอะไรอย่างนั้นก็ได้นะ ฉะนั้นเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่มกราเป็นต้นไปเนี่ยความรักก็เรียกว่าไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับมันมีเกณฑ์เดือดร้อน เพราะความรักนะครับเดือนนี้ก็เช่นกันนะแต่เดือนนี้น่าจะเบากว่านะครับก็คือมีไพ่ห้าดาบกับสองดาบโอ้โหเป็นไพ่ดาบทั้งคู่เลยในเรื่องของความรัก นะจะบอกว่าความรักในเดือนนี้นะครับคนโสด คนโสดจะบอกว่าในในเดือนกุมภาพันธ์น่ะมันมีคนเข้ามาไหมมันมีเข้ามานะแต่ว่าอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วถ้าคุณต้องการนะครับแต่ว่า ด้วยสถานการณ์นะผมมองว่าคนวันจันทร์นะครับเรื่องของความรักในเดือนนี้นะบางทีบางคนก็ไม่อยากจะมีแฟนหรอกก็มีโสดอะแต่ว่ามีความสุขแล้วกัน ถ้าคุณโสดอะเอาเป็นว่าคุณจะมีความสุขกับความโสดนะครับ แต่ถ้าอยากมีแฟนถามว่าจะมีไหมก็มีเข้ามาแต่ว่า จะเป็นแบบรักแบบหลบๆซ่อนๆน่ะหรือไม่รักซ้อนนะครับรักแบบเปิดเผยไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะ ส่วนถ้ามีคู่อยู่แล้วนะครับระวังนะในเรื่องของคำพูดนะครับมีห้าดาบกับสองดาบเนี่ยเรื่องของคำพูดต้องระวังเพราะมีโอกาสทะเลาะกันมีโอกาสที่จะมีปากเสียงกันได้เลยนะแล้วก็ จากไพ่แบบนี้นะครับผมมองว่า ทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ลงล็อกกันเท่าไหร่ในเดือนนี้นะครับมีห้าดาบบางคนหันหลังให้กันเลยนะทะเลาะกันแรงมากนะครับ แต่เลิกกันไหมเนี่ยผมมองว่ายังนะยังเพราะว่ามันมีไพ่สองดาบอยู่อะคือมันยังติดต่อกันอยู่อะต่อให้โอเคอาจจะห่างกันอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า เดี๋ยวก็ติดต่อกันนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวกลับมาหรอกมันก็ยังติดต่อกันอยู่อะไรอย่างนั้นนะ ก็คิดว่าในเรื่องของความรัก ยัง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 ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเรื่องอื่นก็พอได้อยู่นะแต่เรื่องความรักนี่เรียกว่า ถือว่าถามว่าเลวร้ายไหมมันก็มี อ่า มันก็มีโอกาสที่จะแบบทะเลาะกันจนบล็อกเฟซบล็อกไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ายังคุยคุยกับใครอยู่อยู่ดีเขาจะแบบว่า อยู่ดีเขาจะแบบว่ายังไงอะแบบเออขาดการติดต่อหรืออาจจะแบบเอ้ไม่โอเคกับเราแล้วอะไรเงี้ยอาจจะด้วย ทัศนคติครับโอ้ย ทัศนคติต่างกันอาจจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของอะไรแล้วแต่นะครับมันจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากันได้นะ แต่ถามว่าในแง่ของการมีปัญหาอะไรยังไงก็แล้วแต่มันจะยังยังมีต้องมีเรื่องให้ติดต่อกันอยู่ละกันนะครับเอาประมาณนั้นเนาะอีกเรื่องนึงคือเรื่องของรักซ้อนนะครับก็ต้องระวังว่าเอ้ยเดือนนี้มันจะมีโอกาสเจอรักซ้อนนะครับ เจอรักซ้อนได้นะอืมเพราะว่ามันมีไพ่ที่แบบบอกเลยว่ามันมีโอกาสเจอรักซ้อน มีโอกาสนะ อ่ะไพ่สรุปดีกว่าไพ่สรุปนะครับ The Sun เฮ้ยไพ่ดีว่ะก็คือในเดือนเนี่ยนะครับคนวันจันทร์นะเป็นจังหวะที่ดีนะแต่ว่าแต่ว่าอะไรแต่ว่าไม่มีทั้ง The Sun ทั้ง The Moon เนี่ยนะผมมองว่า จริงๆอ่ะในความรู้สึกส่วนตัวนะคนวันจันทร์เนี่ยจะเป็นลักษณะพระจันทร์ถูกไหมแล้วพอเจอไพ่พระอาทิตย์อ่ะมันคนละ มันคนละฝ้ากันเนี่ยนะพอไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นแปลว่าจะดีเสมอไปนะครับไม่ได้แปลว่าดีเสมอไปก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังเยอะ นะแต่เป็นว่าอย่างแรกเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเด็กนะครับเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะครับ คราวนี้ไพ่สรุปปิดท้ายเป็น The Sun อย่างเงี้ยผมมองว่า อย่าไปคาดหวังเยอะนะแต่ว่าเอาเป็นว่าในเดือนนี้นะครับจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะครับแต่ว่าเป็นเพราะคุณเกิดวันจันทร์และยังมีไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ย แต่ผมไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเป็น The Moon ผมว่าน่าจะหนักกว่านี้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าเป็นไพ่ The Sun กับคนวันจันทร์ผมมองว่ามันอาจจะส่งผลไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับคือไพ่ The Sun มันไพ่ที่ดีนะครับแต่ว่าพอกับคนวันจันทร์นะผมมองว่ามันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ contradict กันอยู่นะครับมันก็อาจจะเออมีเกณฑ์ที่ เรียกว่าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้ากันได้เท่าไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่ามันจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะครับหรือมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเด็กนะครับสมมติที่แซบอร่อยเด็กอยู่ในเดือนนี้ก็จะมีโอกาสได้แซบอร่อยเด็กอยู่แต่ว่า อาจต้องแอบกินน่ะแต่ว่าด้วยความว่ามันเป็นเด็กอ่ะมันก็อาจจะแบบ ทัศนคติความคิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เข้ากับเรานะถ้าคนที่แบบมีแฟนเป็นเด็กนะครับคนวันจันทร์ที่บอกความรักมันจะแบบหลบๆซ่อนๆอยู่แล้วนะคราวนี้อ่าในเรื่องของสุขภาพนะครับคนวันจันทร์นะจะจะมันพูดหลายนาทีแล้วคนวันจันทร์นะครับในเรื่องของมดลูกนะครับต้องระวังเลือดนะต้องระวังนะครับเรื่องของโรคสตรีนะครับต้องระวังนะพวกกับผู้หญิงอะไรมีปัญหาได้นะครับแล้วก็ในเรื่อง ในเรื่องของเลือดนะครับต้องระวังประจำเดือนอะไรอย่างนั้นนะครับถ้ามีโอกาสนะจริงๆคนวันจันทร์ในเดือนนี้มีโอกาสไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับพักผ่อนตามรีสอร์ท นะก็มีโอกาสก็อาบน้ำท่ามกลางธรรมชาตินะครับ หรืออาจจะอาบน้ำมนต์ก็ได้นะครับแต่ถ้าจะดีก็คือกรวดน้ำนะครับกรวดน้ำเป็นการเสริมดวงชะตาด้วยเช่นกันเดินทางไปทำบุญนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาและก็อีกอย่างหนึ่งคือ การทำบุญกับมูลนิธิผู้หญิง แล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มพลังให้กับตัวเอง เดือนนี้ที่มีโอกาสนะครับ ไปไหว้นะครับ ไหว้พวกเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาด้วยเช่นกันนะครับ หรือพกเครื่องรางที่เป็นผู้หญิงนะครับ เกี่ยวกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะช่วยคุณได้นะครับ อ่ะเอาละครับ ก็จบเท่านี้แหละนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูแล้ว subscribe ไลค์ แชร์บ้างนะ อยากให้ยอดวิวเยอะขึ้นนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย